อันนี้คือลูกนกกระแตแต้แวดนะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็สิ เอาไปปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาตินะครับเนาะ ให้แม่มันนะครับอึ๊บอึ๊บโอ้ย นี่ครับ มีสองตัวครับนี่ครับ เดี๋ยวสิเอาไปปล่อยนะครับเดี๋ยวไปปล่อยให้แม่มัน จริงๆอ่ะก็อยากเลี้ยงนะครับแต่ว่าผมโมโหว่าผมสิเลี้ยงระบาดมันสิรอดบ่ครับอย่ามันตายนะครับแต่ว่ามันสิกินหยัง ก็สิได้เอาขึ้นแม่มันขึ้นบ่ขึ้นแม่มันนะครับเนาะ นะครับของแท้ครับ อึ๊บเพิ่งเพิ่งฟักออกจากไข่ครับ บ่ว่าพ่อแม่สิพ่อแม่สิจำได้บ่ นี่ครับ อึ๊บตัวนี้เพิ่งมีเปลือกไข่มั้ง อึ๊บ โอ้ เปลือกไข่ยังข้างขี้อยู่พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ลูกนกกระแตแต้แวดครับ แต่ผมรู้ว่าขันเลี้ยงนี่มันอ่า มันสิรอดบ่ มันก็ซ้ำลูกไก่น้อยตัวหนึงนี่เนาะครับเนาะ นะครับ แต่ว่าเขาว่านกกระแตแต้แวดนี่คือท่านที่ดีคือมันสิมีหมอนนะครับหมอน หมอนนกนะครับแต่ที่มันเวลามันนอนมันสิมันสิใส่หมอนนะครับ อึ๊บนี่ครับ อันนี้ใส่หมอนอึ๊บอึ๊บนะครับนี่ครับ อึ๊บมาตัวเล็กมาเถอะไปส่งให้แม่อึ๊บอ่า นะครับ นี่ครับอึ๊บ อึ๊บโอ้ย นี่ครับ เขาว่าไอ้หมอนนั่นหมอนที่นกกระแตแต้แวดคันไผได้ไปเขาว่ามันสิกันพวกฟ้าผ่าหรือหยังสักอย่างนะครับ อันนี้คือมันเป็นเรื่องเล่านะครับเป็นเรื่องเล่า อึ๊บอืม อืม อืม ครับ มันเป็นเรื่องเล่าเนาะครับเนาะแต่ว่าเราบ่ฮู้ว่า มันสิเป็นอีหลีบ่นะครับ เดี๋ยวผมก็สิ เอาลูกสองตัวนี้ไปปล่อยให้แม่มันนะครับเนาะ แม่มันก็ถ่ายอยู่ทางอีกทางหนึ่งครับผม นะครับ ครับ ลูกนกกระแตแต้แวดครับหายากอีหลีนะครับนี่มันอ่าส่วนมากนี่มันสิบ่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับ หนึ่งปีนี่เฮาสิมีเทื่อเดียวนะครับสิเห็นครับส่วนมากนี่นกกระแตแต้แวดนี่มันสิฮ้องเสียงบางครั้งนี่ครับมันมันสิฮ้องแบบเคลื่อนว่าฮ้องคืออย่างอัน ตะโกนไล่ศัตรูหรือว่า เป็นอ่าซ้ำซ้ำฮ้องแบบนั้นน่ะซ้ำเป็นหาเคลื่อนว่าหยังไอ้ สิ่งที่จริงๆคนฮ้องมันบ่ฮู้แหละว่านกกระแตแต้แวดนี่มันฮ้อง อ่าลักษณะจังซี่มันฮ้องแบบนี้มันฮ้องเพื่อหยังแฮงฮ้องจังซั่นปุ๊บนี่เขาก็ยังฮู้แล้วว่าเจ้าของมีไข่อยู่หรือว่ามีลูกน้อยอยู่นะครับแฮงฮ้องไล่ศัตรูศัตรูเขาก็แฮงฮู้ว่าเจ้าของ มีลูกน้อยนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปปล่อย ให้แม่มันนะครับเนาะครับผม ครับลูกกระแตแต้แวดครับผม